สวัสดีครับผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับ เนื่องจากมีคนทักมานะครับ ว่าต้องการจะใช้วิทยุสื่อสารเครื่องมือถือเนี่ยแบบไม่ใช้แบตนะครับต้องการต่อไฟบ้านเพื่อใช้งานเนี่ย มีวิธีในการทำอย่างไรบ้างนะครับนะอย่างแรกเลยเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ควรจะใช้ power supply เนาะ นะ power supply จะเป็นแบบปรับได้หรือจะเป็นแบบ 12 โวลต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วค่อยหาวิธีมาต่อเข้าวออีกทีนึงนะครับ แต่ผมก็มองว่าสำหรับคนที่จะใช้แค่เครื่องมือถือเนี่ยไม่ได้ใช้วิทยุ mobile เนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันเวอร์ไปสักนิดนึงนะครับ หรืออาจจะหา power supply ตัวราคาถูกๆมาได้เนี่ย มันก็อาจจะ มีการต่ออะไรที่มันยุ่งยากพอสมควรนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เลือกที่จะใช้ในเรื่องของ power supply นะครับนะส่วนใครที่จะใช้เนี่ยแล้วสงสัยว่าใช้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาปรึกษาได้นะครับ ส่วนในคลิปวันนี้เองเนี่ยจะไม่ได้ใช้นะครับ จะใช้เป็นวิธีอื่นนะ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ต้องมีนะครับก็คือตัวนี้เลยนี่อะแดปเตอร์นะ ผมเลือกใช้เป็นสเปค 9 โวลต์ 2 แอมป์นะครับทำไมถึงต้องเลือกเป็นตัวนี้นะ เพราะว่า 9 โวลต์เนี่ยมันก็เผื่อเหลือดีนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเอาตัว 8 โวลต์นะครับ หรือให้ถ้าอยากให้ตรงกับสเปคของเครื่องเลย คุณก็ต้องหา 8.4 โวลต์มา ซึ่งมันเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะ บางทีมันอาจจะมีปัญหาบางอย่างก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครลองแล้วใช้ได้ใช้ดีก็โอเค มาบอกเพื่อนๆกันด้วยนะ แต่ที่ผมลองซื้อมาเนี่ยนะผมก็สั่งมาจาก Lazada เนี่ยแหละ ผมลองเป็นตัว 9 โวลต์มาเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงวอลเนี่ยมันก็รับได้ 9 โวลต์อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มานะครับ ซื้อมาปุ๊บเนี่ยผมก็ลองก่อนเลยเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ลองคีบไฟดูนะใช้ตรงๆเลยนะครับ ลองวัดวัตต์ลองเช็คภาครับภาคส่งเนี่ยก็ปกติหมดเลยนะครับ วัตต์ออกเต็มนะ อะแดปเตอร์ก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะแค่อุ่นๆนะครับ กดคีย์ได้ยาวๆเลยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ปัญหาเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวเลยคือ เสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์ที่ส่งออกไปเนี่ยมันมีเสียงบือนะครับ มันมีเสียงบือค่อนข้างดังพอสมควรเลย ดังขนาดไหนเนี่ยโอเคเดี๋ยว ตัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงว่ามันบือยังไงนะครับอ่ะทีนี้ผมก็เลยต้องหาวิธีแก้นะว่าแก้อย่างไรดีนะครับ ก็ลองคร่อมตัว C คร่อมอะไรก็ไม่หายนะครับ ก็มาจบที่เป็นอุปกรณ์นะครับ มี 2 แบบให้เลือกนะหนึ่งก็คือโมดูลตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ลดเสียงจนเงียบสนิทนะ แต่ก็เบาลงพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว step down นะ แปลงไฟลงทั่วๆไปนี่แหละนะ ก็เหมือนกับที่เคยทำคลิปไอ้ทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นตัวเดียวกันเลยนะ แต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องการแปลงไฟลงอะไรหรอก เราแค่อยากให้เสียงบือเนี่ยมันลดลงเฉยๆนะครับ ก็มาต่อ in out อะไรเข้ามาใช้ นะแล้วก็เอามาใช้กับวอก็ลดเสียงบือจากไมค์นะครับ เสียงจีจีบือบือเนี่ยได้นะครับ หรือ ถ้าถูกลงมาหน่อย แต่ว่าอาจจะดูแบบไม่สำเร็จรูปสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือใช้ regulator นะครับ เบอร์ 7809 นะ หลายคนคงงงว่า เอ๊ะทำไมไม่ให้ใช้ 7808 นะครับ ก็พอดีว่าอะแดปเตอร์ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็น 9 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้ค่าโวลต์เนี่ยมันแตกต่างกันมากนะ ยิ่งโวลต์แตกต่างกันมาก มันก็ยิ่งมีความร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกเป็นเบอร์ 7809 นะ แล้วในทางปฏิบัติเนี่ย เอา 9 โวลต์มาใส่ regulator 7809 เนี่ย โวลต์มันก็ตกลงมานะครับ เหลือประมาณ 8.4 โวลต์ก็พอดีเลยกับที่เราจะใช้นะครับ นะแต่ถ้าสมมุติว่าโวลต์มันมากกว่านี้ นะครับมันอาจจะเราอาจจะป้อนไป10โวลต์12โวลต์เนี่ยโอเคไฟมันก็จะออก9โวลต์นะครับนะในทางปฏิบัติคือเจอแบบนี้นะครับถ้าเอาไฟ9โวลต์มาป้อน9โวลต์กว่าด้วยออกมาจากอะแดปเตอร์เนี่ยมันไม่9โวลต์เป๊ะหรอกนะสุดท้ายไฟก็ drop ลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราไม่ซีเรียสนะครับ ใครจะใช้เป็น 7808 นะครับก็ได้นะมันก็อาจจะร้อนกว่าหน่อยนะครับโวลต์ก็อาจจะน้อยกว่าหน่อยแต่วอเนี้ยมันรับได้ตั้งแต่ 7.2 โวลต์นั่นแหละนะไปจนถึง 8.4 9 โวลต์เนี่ยมันใช้ได้นะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องโวลต์มากขอให้มันอยู่ใน range ที่มันใช้ได้ก็พอแล้วนะครับอ่ะ ก็ ทั้งสองแบบเนี้ยก็คือสามารถลดเสียง บือเสียงจี่ของไมค์ได้พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูกันนะครับว่าต่ออะไรยังไงแล้วก็ไอเสียงจี่ที่ว่าเนี่ยมันดังแค่ไหนแล้วพอมาต่อผ่านในพวกนี้มันเงียบลงแค่ไหนเรามาดูกันครับ เริ่มแรกนะครับผมจะทดลองคีบไฟไปเลยก่อนนะก็คือตัวนี้ผมไม่ได้ตัดให้ดูนะไม่ได้ตัดหัวให้ดูนะพอดีผมทำแจ็คเฉพาะกิจขึ้นมานะครับเพื่อเอามาทดลองให้ดูก่อนนะครับ นะตัวนี้ก็คือต่อมาจากอะแดปเตอร์ตัวที่ว่าเมื่อกี้นี้นะประมาณ9โวลต์กว่าๆนะ มาต่อโดยตรงเลยโดยที่ไม่ผ่านอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นไฟตรงๆมาจากอะแดปเตอร์เลยนะ เดี๋ยวลองกดคีย์ดูนะครับว่าเสียงบือเสียงจี่อะไรที่ว่าเนี่ยมันมีหรือเปล่านะครับ อุ้ยขอไปผมขอเอาตัวนี้ออกไปห่างๆเลยนะมันหอนนะครับ เห็นไหมได้ยินไหมครับ เสียงอย่างเงี้ย นะเสียงบือๆแบบเนี้ยคือมันดังออกมาจากไมค์เลย นะครับ ทีนี้เรามาลองต่อผ่าน โมดูล Step Down ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วดูว่าเสียงบือเนี่ยมันลดลงบ้างไหมนะครับ เราก็เอาออกมาก่อนนะ แล้วก็ ต่อเลยนะครับ Input บวกเราก็คีย์ไป Input ลบ อันนี้ก็คีบให้ดูเฉยๆนะครับเวลาทำจริงเนี่ยก็จะบัดกีจะใส่กล่องจะอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงนะแล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้ผมปรับมาเป็นประมาณ8โวลต์กว่าๆเรียบร้อยแล้วนะครับ adjust ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย ใช้ไขควงหมุนๆได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แล้วผมก็ เอามาต่อเข้ากับวอ ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดคีย์ดูใหม่นะขอเอาวอต่อยไปห่างๆก่อนนะครับ เห็นไหม เสียงจี่ยังมีนะครับแต่ว่าค่อนข้างเบาลงพอสมควรนะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือโมดูล Step Down นะครับก็ช่วยแก้ไขในเรื่องของเสียงบือนะครับที่มันกวนมาจากอะแดปเตอร์ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลอง Regulator 7809 ดูบ้างนะครับดูว่า มัน ลดเสียงบือได้เหมือนกันหรือเปล่านะ ตัวนี้ถ้าจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับต้องขนาน2ตัวนะครับเพราะนั้นผมก็เลยต่อมาตรงนี้นะเพื่อให้มันขนานกันนะครับ <coughs> in ground out นะขาของตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น in ก็ต้องคีบตรงนี้นะครับ ground ก็ต้องคีบขากลางตัวนี้ แล้วก็ out เราก็มาคีบขาขวาสุดตรงนี้ โอเค ground ก็มาคีบรวมกันกับอันนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่ะลองกดนะครับ โอ้หอนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวถอยวอลออกไปนิดก่อน นะ ก็ ถือว่าเงียบทั้งคู่นะครับเสียงบือเนี่ย อุ้ย ขออภัยนะครับ เบาเสียงมานะ ก็ถือว่าเสียงบือเนี่ยก็เงียบลงทั้งคู่นะอันนี้ผมกดอยู่แล้วเนี่ย นะครับ นี่จะใช้เป็น 7809 ก็ได้นะครับ นะหรือว่าจะใช้เป็นโมดูล step down แบบนี้ก็ได้ใครมี 7808 จะใช้ก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเอาอะแดปเตอร์มาแรงดันเท่าไหร่นะส่วนเรื่องความร้อนเนี่ยผมกล้า confirm เลยนะครับแช่ได้เลย30 วิไม่มีปัญหานะครับไม่ร้อนขนาดนั้นนะ เป็นไงบ้างครับตัวอย่างที่ผมทำให้ดูคร่าวๆในวันนี้ง่ายไหมถูกไหมยังไม่ได้บอกราคานะครับตัวนี้ อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะรวมส่งด้วยนะมันตกอยู่ประมาณ100นิดๆนะครับตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ100 100ไม่กี่บาทนะครับ100ไม่เกิน10 บาทประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ก็มีหลายราคานะแต่ว่ารวมส่งแล้วเนี่ยผมว่าไม่เกิน50 บาทหรอกตัวเนี้ยนะครับ ยิ่งถ้าเราใช้เป็นอันนี้ยิ่งถูกเลย นะตัวไม่กี่บาทเองนะครับถึง20 บาทเปล่า2ตัวอาจจะถึงนะครับแล้วแต่ว่ามันร้านไหนด้วยนะแต่ว่าไม่แพงหรอก20-30 บาทนะคู่เนี้ย อันนี้คือบอกเผื่ออย่างแพงแล้วนะเพราะฉะนั้น ผมให้ไม่เกิน200อ่ะจริงๆแล้วไม่ถึง150หรอกให้เผื่อๆเลยคืองบในการซื้อ2อย่างเนี่ยไม่เกิน200นะครับแล้วก็วิธีการต่อเนี่ยก็คือง่ายแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้เลยนะส่วนใครจะเอาไปลงกล่องอย่างไรนะครับจะไปเก็บสายยังไงจะต่อยังไงอันนั้นแล้วแต่ท่านนะครับวิธีการผมให้ไว้แล้วนะก็สามารถเอาไปต่อใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่จะใช้เครื่องมือถือนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่ไม่ต้องไปต่อ power supply อันใหญ่ๆนะครับต่ออะไรพลุงพลังมากมายนะครับโดยใช้งบนี่อย่างที่ผมบอกประมาณนี้150 บาทไม่เกิน200นะครับ นะผมคิดว่าน่าจะถูกกว่าซื้อ power supply มานะเพราะว่า power supply ที่ราคาถูกเนี่ยมันไม่มีแปลงไฟนะมันจะเป็นไฟ12 โวลต์มาถูกไหมจากนั้นเราก็ต้องมาทำ นี่เซเวอร์อีกถูกปะ หลายขั้นตอนนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ถูกนะใช้ power supply เนี่ยไม่ราคาไม่ถูกนะครับ ทำแบบเนี้ยสำหรับผมนะณเวลานี้ที่ผมคิดออกเนี่ยผมว่าราคาถูกแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมแล้วสวัสดีครับ